สวัสดีครับ มา ไม่ได้ปะกัสแปลเมินละ ภารกิจหนักเลิกมากับค่ำครับวันช่วงนี้เนาะ งานหน้าครับหน้าหนาว มาอู้ถึงเรื่องเมนูเราไม่ได้เนี่ยเมินละ ไปพอกันได้ดอกหอมมาครับ ดอกหอมเราจะเอาคั่วใส่ไข่เนาะ พัดใส่ไข่ครับวันนี้ มาไปดูวัตถุดิบของเราก่อนว่ามีอย่างห้องเนาะได้ปะกันหลายวัน ยอดวิวยอดไลค์แทบตกหมดแล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามศักแลด้วยเนาะ ครับไปดูวัตถุดิบครับผม พริกแห้งกระเทียมครับกะปิ ตามด้วยกันเลย เราจะใส่พริกหน่อยเนาะดอกหอมมันจะออกหวานๆครับได้มา ดอกหอม คั่วใส่ไข่เฮ้อไข่มีในตู้เย็นอยู่ ไปครับไปซอยดอกหอมของเราก่อนแล้วมาตามเครื่องของเราก่อนเนาะ ไปครับผม มันก่อนนี่ พริกแห้ง ใจพริกแต้ก็ได้พริกแห้งก็ได้เนาะแต่ศักแลใจพริกแห้งครับ กระเทียมกะปิเอี้ยพอละกะปินี่จะเพิ่มความหอมของกะปิเนาะ ที่จริงบ่ใส่ก็ได้แต่ศักแลจะจะใส่ให้มันมีรสชาติหน่อย โขกเลยครับเนี่ยให้มันคลุกเคล้ามันเข้ากัน นี่เรียบร้อยพริกแกงเรา พริกที่เราจะผัดดอกหอมเนาะ เรียบร้อยครับ ต่อไปเอามาซอยหอมของเราเลย มาต่อไปไข่ของเรา ได้แล้วสามหน่วยเอาไว้นี่ก่อน ข่างของเราลงไป ล้างหม้อขางมาใหม่น้ำตีดเนาะเดี๋ยวรอมันแห้งสักคำ แห้งแล้วน้ำมันใส่ครับ นะประมาณนี้ นะง่ายๆเวลาเนี่ยกิน ต้องยุ่งเนี่ยมันเดือดกับคนข้างบ้านได้นะ ปกปกปักปัก มารอน้ำมันร้อนก่อน นะ น้ำมันร้อนได้ที่แล้ว ไข่ไก่ครับใส่ลงไปก่อนสองฟอง ใส่ลงไปเลย สองฟอง แล้วก็ตีไข่ให้มันแตกครับ ไม่ใช่เอามาแช่ไปตีนะไม่ใช่เลย ตีไข่แตก นะ งามๆนะ ไข่เขาเริ่มแตกแล้ว พริกแกงที่เราตามเมื่อกี้ครับใส่ลงไปเลย ตีให้มันเข้ากัน นะ ให้มันหอมหอม หอมเรียบร้อยแล้ว หอมที่เราล้างไว้ครับใส่ลงไปเลย อืมเนี่ยสำหรับคนเนี่ยกิน คนหมั่นเนาะคนขยันถ้าคนขี้คร้านมันได้กิน เรียบร้อย ใส่ดอกหอมไปเรียบร้อยเอาโกนคลุกเคล้ามาเข้ากัน นะ มาอันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ศักแลจะไข่อันอันแรกๆศักแลจะใส่แค่ไข่สองแกนนะครับเนาะ อันนี้เหลือแกนสุดท้ายศักแลจะตอกใส่ทีหลัง เนี่ย เพราะอันอย่างพวกครับสี่ ไข่ที่เราตอกแล้วโกนให้มันแรกๆเนี่ยมันบ่ให้เกาะ นะมันจะบ่ให้เกาะนะมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเราตอก ใส่ที่หลังเนี่ยไข่เนี่ยมันจะเกาะตัวครับมันจะเกาะ นะ นะ มันจะมาเกาะไอ้อย่างก็ดอกหอมดอกอะไรของเราเนอะ จำสูตรไว้ครับนะ นะ มันจะทำให้มันมีรสชาติมากขึ้น นี่เริ่มเกาะละ นะ ประมาณนี้แล้วครับผัดดอกหอมใส่ไข่ ลองชิมพอก่อนเนาะ อืม อร่อย เออ นี่เรียบร้อย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามศักแลนะครับเนาะตามช่อง YouTube หรือว่าคลิปเดียวศักแลเนาะ ศักแลจะได้ลงคลิปทำอาหารให้ถึงวันครับผมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ